สวัสดีชาว มายา ไอ ที ทุกท่านนะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมา Unbox แล้วก็แกะ รีวิวเล็กๆน้อยๆ โดยการ์ดจอที่ได้มาวันนี้ก็เป็นตัวระดับ entry นะครับ ก็คือระดับราคาถูกนะครับ สามารถใช้งานได้ก็คือ มาจากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะครับ โดยรุ่นชื่อรุ่นคือ GeForce จี ที เอ็กซ์ เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมแรมสองกิก แล้วก็ พี ซี ไอ อี แบบ สองจุดศูนย์ บวก เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ ด้วยนะครับ โอเค มาดูdetail รอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ก็มาตรฐาน เอ็ม เอส ไอ มาดูฟีเจอร์นะครับ ก็มี เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับ แล้วก็มีตัว Solid Cap นะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็รองรับ Windows แปด เนาะ ตัวนี้นะครับเป็น แรมสองกิก แล้วก็ Memory Bus อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ สเปคก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้เน้นใช้งานเนาะ ก็ ทำงานทั่วๆไป นะครับ ก็มาดูตัวการ์ด นะครับ มีตัวการ์ด แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงดูมีอะไร bundle มาให้บ้าง นะครับ จะมีอยู่สองตัว นั่นก็คือตัวแผ่น Driver Afterburner นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอส ไอ User Guide นะครับ Quick User Guide เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็บอกว่ามีรุ่นอะไรมั่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวการ์ดกันดีกว่า สำหรับตัวการ์ดก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ให้ดูกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกกึ่งใสๆนะครับ สังเกตจะเห็น เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีพัดลมขนาดแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ หรือแปดเซนหนึ่งตัวนะครับ พัดลมไปที่ฟินนะ ฟินก็จะเป็นแบบเป็นก้อนอย่างนี้เนาะ นะครับ ก็ความหนาก็สองสล็อตนะครับ โอเค ตรงนี้จะมีพอร์ตเชื่อมต่ออตัว พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะไม่มีเม็ดเม็ดแรมวางอยู่เลยนะครับ จะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้นี่นะครับ จะเห็นมีทั้งหมด สี่ เม็ดตรงนี้นะครับ คือความจุสองกิกนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟโยงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาลงตรงนี้คือปลั๊กไฟของพัดลมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมตรงนี้จะมีเม็ดแรมให้อีก สี่ เม็ดนะครับ คือเม็ดแรมจะกระจายอยู่รอบๆตัวการ์ดนะครับ โอเคเราเราก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีสลักคำว่า เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อดีกว่า ตัวนี้คือสองสล็อตนะครับ หนึ่ง สอง มีพอร์ตทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ มี ดี วี ไอ นะครับ หนึ่ง พอร์ต มี เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ คืออย่างละพอร์ตนั่นเอง นะครับ ก็สำหรับตัว เอ็ม เอส ไอ จี ที นะ อ่า เอ็ม เอส ไอ GeForce จี ที เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็เป็นการ์ดจอระดับเริ่มต้นนะครับ ที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมและทีมงานมายาทีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ